สวัสดีนะครับ สวัสดีนะฮะ มาถึงแล้วนะครับผม กับรถสายบุกนะครับ อ่านะฮะมาเขาแหลมนะครับทริปนี้มาเขาแหลมมาตกปลานะฮะที่ แพนะครับผม ลุงที่รู้จักนะครับผม ก็ทริปนี้มาดูกันว่าจะมีตัว ปลากาตัวใหญ่ไหมนะฮะอันนี้เราก็มาแวะร้านกาแฟก่อนนะฮะ แวะส่งงานทำงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางไปกันนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ประมาณสิบเจ็ดประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยครับผม October นะฮะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ โอเค ร้านกาแฟนะฮะ ที่เอาอะไร
ดูเบาเดี๋ยวนี่ บ๊ายบาย
กาแฟนะฮะ เอา
ค่ะ
เอา ที่เอาอะไร เอาชาชาเย็น ชาเย็นแล้วก็เอาอะไร
ชาเย็นหนึ่งแก้ว
แล้วก็อะไร
ชามะนาวไหมคะ เอาชามะนาวหรือเอาชาเฉยๆชาเย็น
ชาเย็นครับชาเย็นชาเย็นที่สีออกสีแดงๆอ่ะที่ออกสีแดงๆ
ค่ะ
เอาเอาชาเย็นสองแก้วแล้วกันอืม
หนูชาเย็นหก ก็ได้ เป็นของพี่นาฏ
นี่คือร้านนะครับผม ก็จะมานี้ โอเค โอ้น้ำตกเกลิงกระเวียนะฮะเกลิงกระเวียที่อุทยานแห่งชาติอ่าก่อนถึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะฮะก็จะมีน้ำตกเกลิงกระเวียนะฮะ นี่ก็จะเป็น น้ำตกสวยมากครับ ใครที่ผ่านมาก็มาดูได้นะครับ อันนี้คือโหความสวยงามของน้ำตกสุดๆครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับกับ เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม นะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับมาริโอเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา activity นะฮะกิจกรรม ตกปลาที่เขื่อนเขาแหลมนะคะ หรือที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมซึ่งทริปนี้เราก็มาถึงแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆแล้วล่ะนะฮะก็เมื่อคืนนี้ก็ลงเบ็ดไปก็ได้ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีปลากดใหญ่ดึงนะฮะกินอกไก่นะฮะที่เราตีทิ้งไว้โอ้โหดึงคันแบบทิ่มเลยนะครับ โอ้โหตัวตัวใหญ่แน่นอนฮะแต่มันเข้าตอนะฮะดึงเอาไม่ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวคืนนี้มันมันมากินอีกแน่นอนนะฮะ ก็ยังไงมารอลุ้นกันนะฮะวันนี้เรามาล่าปลา กากันนะครับที่ที่เขื่อนเขาแหลมที่แพนะฮะ ที่ที่เอ่อมาประจำนะครับก็ยังไงก็ฝากช่องโอ Fishing Channel หรือว่าโอช่อง YouTube Channel นะฮะเรา เราก็มีกิจกรรมการตกปลากันนะฮะเรื่อยๆนะฮะก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะที่กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเนี่ยก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมีที่เป็นถ้าถ้ามีปลากินนะฮะเดี๋ยว เอ่อก็จะ ก็จะส่งงานเป็นระยะแล้วก็ถ่ายรีวิวให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เป็นที่ตีไว้เมื่อเช้านี้หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ นะครับ เบ็ดที่เราลงนะฮะ อันนี้คือสำหรับตีชะโดนะฮะตีอกไก่ไว้นะฮะตีอกไก่แยกไปทางนี้แล้วก็อันนี้ก็คือ ทุ่นนะฮะทุ่นที่ตีนะฮะ นี่คือสภาพใหม่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนเขาจะลงมาแพนั้นนะ นะครับ โอเคนี่คือเรามากางเต็นท์นะฮะนี่ก็เป็นที่หลบฝนนะฮะที่ทำกับข้าว เดี๋ยวกินกาแฟกันตอนเช้านะครับ วันนี้นะฮะ สภาพนี้กาแฟก็ตีตรงนี้ได้เลยเรามัดตีนี้ได้เลยนะฮะ นี่คือกระชังปลานะที่เราตีไปได้ เดี๋ยวค่อยส่งงานครั้งเดียวเลยแล้วกันนะฮะ ก็ยังไงมาดูรีวิวกันนะครับวันนี้จะโดนไปตัวใหญ่ไปกี่ตัวนะฮะ โอเคครับผม
อืม อืม ดูดู เกิน มันติดเหรอ
มันอยู่
ติดเลย
ได้ทายอยู่ใช่ไหม ยึดตัว
อ๋อเป็นเอ็นใหญ่
ได้
อืม อืม
เอาลง
อืม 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 ว้าวนะครับ
ครับมาแล้ว มีตัวขาดแล้วทีนี้
เป็นยันต
โอ้ได้แล้ว พอเห็นไหมตาเขาก็ตุกแป๊บเดียวเนาะ
แสดงว่าที่หลุดไปคือปากกา
มันมีปากกากับปลายี่สก
ตามหาปากกา
หายยัง
อืม
เอามาเร็วออกมาเร็วๆ มันจะโดนขาด
อุ้ยระวังระวัง อ่ะระวัง อืมอืม
กานะครับ
ระวังปะ ที่ตัก
ไม่มีขาดนะ นอกจากมันไป
นั่นนั่นนั่น
ลอยแล้ว
อุ้ยนั่นน่ะอุ้ยระวัง นั่นน่ะ อืม
สวยสวยสวย
อีกนิดเดียวเอง
ปลามากินตรงกลางแล้ว เรียบร้อยครับ ปลานะฮะ
ได้จนได้
ปลานะ หลังจากขาดไปเยอะเหลือเกิน นะวันนี้ ได้แล้ว เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวทีมันจะขาด
อืม
โอ้ โห ไปเดียวกันหมดเลย
อืม
อ๋อกูรู้วิธีละ
อืม
อ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ ไปแล้วเหรอ
ยังนี่มีฟองมันมันขึ้นมาอยู่นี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 ่ นี่มันติดอุ้ยมันติดตรงอันนี้อยู่ฟ้า โทรโทรให้ลุงเลยนี่เห็นอยู่ขาวๆนี่
ไหน
นี่มันติดอยู่นี่ฟองมันขึ้นโทรหาลุงเลย
ไม่มันไปแล้ว
มายังก็บอกว่ายังมีฟองอากาศขึ้นอยู่นี่มันติดตรงเพนี่
ไหนวะ
ตรงนี้อยู่ใต้นี่เห็นไหมฟอง นี่นี่ฟอง
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ละรู้ละ นี่ไง จะไปโทรหาลุงทำไม มามามา ออกมาเฮ้ย ผมไม่ออกมาสักที ผมไป
ให้หนูตักก็มี นั่นนั่นนะ
มันเกิดขึ้นมา ไปกินทางโน้นเชย เออเดี๋ยวไป คันเล็กๆเสือกไปกินไอ้คันใหญ่มันไม่มากิน เนาะ เชี่ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดต่ออยู่ใกล้ๆ เอาละดูละ ไอ้เชี่ย
อยู่ไหม มันเป็นรอยอยู่ อุ๊ย อยู่ไหม
เชี่ย
ติดปะ
อืม
นั่นน่ะยังอยู่อยู่
อยู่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  โทรบอกลุงดีกว่า
เออ
โทรบอกลุง
มันติด หูยอยู่อยู่น่ะมันโยก
สวัสดีครับปากกากินนะฮะ เอ็น หกสิบนะครับ โอ้โหมันขาดไปหลายไม้เหลือเกินนะฮะ สี่สิบนี้โอ้โหแม่งแทบทิ้งเอ็นนะฮะโอ้โหขาดไปกำลังกินอยู่ติดอยู่นะฮะติดตอยอยู่ใกล้ๆนี้ฮะ เดี๋ยวลุงกำลังมานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอันนี้กัน นะฮะ
หูโยก
ว่ามันจะได้ตัวไหมตัวนี้นะฮะมันมาติดอยู่ใกล้ๆนี้เองนะฮะเข้าตออยู่ใกล้ๆนี้เอง นะครับ ติดอยู่นะครับผม ลุงกำลังมานะฮะ เรือเล็ก แกเจ้าเรือเล็กมาเปล่าวะ กำลังทำมันนี้อยู่ อยู่ปะเนาะทีนี้ อยู่อยู่นั่นหรอมั้งไม่ขยับ มาช้าอย่ามาช้าเกิน รู้จะได้ตัวไหม
น่ะมันโยกอยู่
รอ
นะเส้นยังติงอยู่เลย
ไหนวะ
แต่พี่ทำหลวมๆไว้อยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องหลวมถ้าหลวมไม่ได้
อ๋อ
มันจะไม่ได้ตัวมัน เดี๋ยวดึงครับ เดี๋ยวดึงครับ มีดึงครับ โอ้โห เอ็น สี่สิบครับ โอกาวาสี่สิบ ห้าสิบปอนด์ขาดหมดครับ ไม่ไหวครับ โอ้โห ปลากินเยอะมากฮะวันนี้ โอ้โห แม่งสิบกว่าไม้แล้วอะ เมื่อกี้ดึงเรียงกันเลยนะ ประมาณห้าคันขาดหมดเลยนะฮะ สุดๆครับ โอ้โห ยอมรับ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว นี่มันปลาอะไรกัน ปลากาใหญ่นะฮะ มันน่าจะเป็นปลากาใหญ่ มันกดนิดกดนิดทุกคันอะ เดี๋ยวมีดึงครับ แป๊บเดียวดึงนะ แป๊บเดียวดึงนะ ปลากินจัดมาก พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ต่ออีก สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอ่อ วันนี้ก็วันที่ เอ่อ สิบแปด นะครับผม สิบแปด ตุลาคม หกสาม นะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่เขาแหลมกันนะฮะ อันนี้ก็หมายเป็นหมายแพที่เขาแหลมนะครับ ซึ่ง อ่า เป็นแพ อ่า ที่ ที่ ที่รู้จักนะครับผม เมื่อวานนี้ปากกาใหญ่ดึงขาดหมดเลยนะฮะ เอ็น สี่สิบ โอกาวา เอ็น ไทลิง สามสิบ นี้เปลี่ยนหมดเลยนะฮะ เพราะว่าดึงนี่ขาด ดึงนี่ขาด มันเหมือนมันเป็นสีตออะไรสักอย่างนะฮะ ก็คือเมื่อวานนี้ ได้สามตัวปากกานะครับ แล้วก็ กดไปจริงๆเมื่อวานนี้ขาดหมดเลย สิบ สิบหกไม้ที่ ที่กินนะฮะ สิบหกไม้ได้สามตัว นอกนั้นขาดหมดเลยนะฮะ มียี่สกด้วยที่ ที่กินนะฮะ ถ้าเห็น เห็นยี่สกกินแล้วก็โดดเลยนะครับ โอ้ น่าจะไซส์ประมาณ เจ็ดแปด นะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่ง ซึ่งปลาที่นี่มันก็ค่อนข้างตัวใหญ่มาก แล้วก็เหยื่อก็โอเค เรา เรา เอ่อ ผมเทสเหยื่อไปแล้วก็คือ เหยื่อเดียวเลยที่กินนะครับ ก็เหยื่อสูตรเดิมนะฮะ
แล้วกัน ตราบใดที่เขายังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา มีสถานทูตหลายชาติประจำประเทศไทยนะครับแนะว่าให้พลเมืองของชาติเขาเนี่ยหลีกเลี่ยงพื้นที่การชุมนุมและติดตามข่าวสารใกล้ชิดก่อนเข้าไปย่านใจกลางกรุงเทพช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา ความเร็ว เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาที่ตักให้หน่อยลูก มาแล้วครับ มา มาเลย
นี่ใหญ่เลยระวัง
อีกแล้ว มาแล้ว ถือไว้ถือไว้ นะ โอ้ย เอามามา เปิดไอ้บันทึกอยู่ใช่ไหม
อืม มามีตักไหม
อ่ะไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือนี้ไว้ก่อนแป๊บนึง มันหมดแรงก่อน เอามาเอามา
มา อืม มามา
หมดแรงแล้ว
มา อืม
ใส่นี่ ไอ้สวยล็อก เจอกูล็อกแล้วมึง เรียบร้อย มาแล้วครับ จ้าแล้ว
โอ้ไซส์ใหญ่
ไอ้ลูกนี้ เฮ้ยมันร้อง
นี่
มันร้องใช่ปะ มันไม่ดิ้น ตายแล้ว
ฝั่งนู้น เดี๋ยวใต้เข้าเข้าแพเดี๋ยวเข้าแพ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ
ใต้แพใต้แพอุ้ยระวัง
มันขาด เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเข้าแพ เข้าแพใหญ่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 
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวเอ็นขาด
นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเลย
อุ้ย
เฮ้ยลง ตักตักช้อนใช่ดิ
เดี๋ยว
ช้อนข้างล่าง ช้อนข้างล่างเออ เดี๋ยวนะจะเพิ่งนะ ดูนะครับดูนะครับ ได้แล้วนะครับนี่นะครับปากกาใหญ่นะฮะไปไปเตี้ยไปทางนู้น มาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม มาแล้วเออเอาเอาครีมแดงมาให้หน่อย ครีมแดงมาให้หน่อย
มันต้องยกยกของมัน
ไปเอาครีมมา ครีมวาง ตัวใหญ่
อยู่ไหน
ครีมแดง นี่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  โอ้จริงครับทีนี้พันหันที่เที่ย
ไม่มันอยู่ใต้ ใต้นี่อย่างดีเลย เกือบตักไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ตอนตักก็หนักมากเลย
อืม
ไอ้ นะนะเชื่อเชื่อ ฮะ
เที่ยขาดเหรอวะ
หมุนก่อน
ขาด เที่ย ขาดหรือหลุด ชอบขาดอ่ะมันจะติดไม้แน่เลยนะเที่ยเนาะ ขาดอ่ะ
บอลนั่งใกล้ๆ
นั่นน่ะ
มันกินตะกร้อไปแล้วมั้ง กินอะไรน่ะ
ปิดทริปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอปิดทริปเพียงแค่นี้นะฮะวันนี้เรากดปลากระมังไปประมาณยี่สิบโลนะครับแล้วก็ปลากา ไซส์สี่นะครับใหญ่สุดคือสี่มีสามมีสองนะฮะก็คืออยู่ประมาณหกตัวนะฮะหลุดไปประมาณสิบหกตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันใหม่นะเดี๋ยวอีกประมาณสักสองอาทิตย์เดี๋ยวผมลงหมายนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปจองไว้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมผลงานโอ้ช่องโอ้ Fishing Channel นะครับก็หรือว่าโอ้ YouTube Channel ก็คือเข้าไปดูได้เลย